เมื่อเจ้าจิ้งจกรวมพันกิ่งกือกลายเป็นจักกระยือแมลงประหลาด หนึ่งหัวแต่มีพันขาเดินไปเดินมาอยู่ในตลาดใครเห็นให้รู้สึกหวัดหวาดเพราะมันสามารถจะเดินได้บินได้เพลงนี้ผมแต่งเองชื่อเพลงจักกะยือ เอ้าราศีธนูครับถ้าเป็นคนเดินทางนับตั้งแต่เดือนนี้พายเรือถึงฝั่งแล้วนะครับท่านดังนั้นคลิปนี้เนี่ยผมทำนายชะตาราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม2568 ราศีธนูได้แก่ผู้เกิดระหว่าง 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมกับผู้เคยผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีลัคนาเกิดท่านนั้นสถิตราศีธนู ไม่ว่าท่านคือใครอายุอานามเท่าไหร่ช่วงที่ผ่านมานั้นอันนี้ย้อนความนะที่ผ่านมานั้นถ้าไม่เจออุปสรรคสำคัญท่านก็จะมุ่งมั่นตั้งใจอยู่กับธุรกิจการงานพยายามสร้างหลักปักฐานสร้างความมั่นคงเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่คือสมมุติว่าถ้าอยู่ในวัยเรียนการเรียนเนี่ยเกิดปัญหาเกิดความผิดพลาดโดนย้ายโรงเรียนสั่งพักการเรียนต้องเริ่มเรียนใหม่หน่วยกิตที่เก็บจากที่เดิมของเดิมใช้ไม่ได้ทำ research ทำ thesis เช่นเดียวกันครับคอมพิวเตอร์หายข้อมูลโดนไวรัสต้องเริ่มต้นทำใหม่เขียนใหม่ตั้งแต่แรกกับราศีธนูวัยทำงานหลายคนเนี่ยถูกเจ้านายกลั่นแกล้งส่งเรื่องยากๆให้ทำยัดเยียดความผิดยัดคดีความให้แล้วไปมองหาใครช่วยเนี่ยแทบจะไม่มีทางออกคือฆ่าตัวตายกับสู้ไปให้สุดทางแล้วใครอยากจะทิ้งชีวิตตัวเองก็เลยต้องสู้ใช่ไหมครับแต่กับบางคนไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นแต่เป็นช่วงของการลงทุนกู้เงินธนาคารมาลงทุนสร้างโรงงานขนาดใหญ่เงินออกมาแล้ว เริ่มต้นเขียนแบบหาบริษัทรับงานเริ่มต้นก่อสร้างต้องเหนื่อยต้องดูต้องแก้ทุกวันทั้งหมดนี้เกิดจากเวลาที่ผ่านมาประมาณ1ปีดาวตัวตนหรือดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยสถิตเรือนอริดาวพฤหัสนั้นหมายถึงการศึกษาผู้ใหญ่กฎหมายแพทย์สถิตเรือนอริทำให้ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับความหมายที่ว่านั้นเกิดปัญหาสะดุดไม่ใช่แค่นั้นนะดาวพฤหัสดวงนี้ ยังร่วมกับมฤตยูยอดพทูผู้นำปัญหา คือดาวดวงนี้เป็นเหมือนกงล้อสถิตตำแหน่งไหนจะหมุนซ้ายหมุนขวาคอยกระตุ้นไม่ให้ท่านนั่งนิ่งๆนอนเฉยๆคอยสร้างเรื่องสร้างราวให้ได้ไม่ได้หยุดเลยและด้วยอิทธิพลดาวคู่นี้ทำให้ราศีธนูบางคนเจ็บป่วยเรื้อรังเดินเข้าเดินออกโรงพยาบาลอย่างกับบ้านตัวเองอันนี้คือเวลาที่ผ่านมานะและแล้ว 13 พฤษภาคม 2568 ดาวดวงนี้ ยกหรือย้ายราศีมะเร็งตำแหน่งเกิดหรือเรือนปัตตนิเป็นดาวสองมาตรฐานคืออุจจาวิราชกับปะเกษตรแต่เมื่อเล็งเรือนเกิดก็จะส่งผลดีกับราศีธนูเกินกว่าครึ่งผมถึงใช้คำว่าชีวิตท่านเหมือนพายเรือถึงฝั่งคือหมายความว่าถ้าเจอปัญหาอุปสรรคอะไรมาต้องย้ายที่เรียนใหม่เริ่มต้นเรียนใหม่ก็จะเรียนสำเร็จมีคดีความถูกกลั่นแกล้งหน่วยงานองค์กรพิจารณาชี้ขาดเสร็จสรรพเรียบร้อยกันละทีนี้ลงทุนสร้างบ้านสร้างอาคารก็จะแล้วเสร็จเห็นเป็นรูปเป็นร่างรับการส่งมอบตลอดกระทั่งถ้าท่านเจ็บไข้ได้ป่วยเรื้อรังก็จะดีขึ้นไปเจอหมอเจอสถานพยาบาลดูแลรักษาหายได้ คือเหน็ดเหนื่อยต่อสู้อะไรยังไงทุกอย่างจะจบสิ้นกันตรงนี้ครับนี่คือความหมายที่บอกว่าชีวิตพายเรือถึงฝั่ง ถัดมาครับเดือนเดียวกันวันที่ 19 ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินหรือเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรเข้าเรือนพันธุนี่คือที่สุดเลย กระดุมพระเข้าพันธุแปลตรงๆก็คือเงินทองมั่นคงสืบเนื่องจากดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนย้ายเล็งลัคนาถ้าราศีธนูก่อนหน้านี้มีหนี้สินรายได้ไม่พอกินไม่ทันกับรายจ่ายต้องยืมคนนั้นไปให้คนนี้ซื้อทองเงินผ่อนและเอาทองเนี่ยไปขายเอาเงินก้อนคือทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตเนี่ยผ่านพ้นไปได้วันวันหนึ่ง พอดาวเสาร์เข้าตำแหน่งนี้ปั๊บเงินทองรายได้ท่านจะเพิ่มขึ้นค่อยๆวิ่งล้ำหน้ารายจ่ายไม่เช่นนั้นรายจ่ายที่มีหนี้สินที่ต้องแบกก็จะมีเงินก้อนไปชำระ เงินเหลือเยอะขึ้นสบายใจสบายกายมากกว่าที่ผ่านๆมาดาวเสาร์เรือนพันธุยังจะหมายถึงราศีธนูเนี่ยมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเกี่ยวกับบ้านขนาดใหญ่อาคารโรงเรือนหรือที่ดินแปลงใหญ่อธิบายอย่างนี้ดาวพฤหัสหมายถึงระเบียบแบบแผนเป็นหลักเป็นฐานดวงชะตาผู้ใดไม่มีบ้านจะอยู่พอดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเข้าเรือนพันธุท่านก็จะมีบ้านอยู่จะซื้อจะเช่าจะเซ้งหรือแอบเข้าไปอยู่เฉยๆก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาท่านอีกทีหนึ่งแต่เอาเหอะถ้าไม่มีบ้านไม่มีที่ซุกหัวนอนดาวพฤหัสเข้าเรือนพันธุท่านก็จะมีบ้านสร้างหลักปักฐานแต่สำหรับครั้งนี้ครับไม่ใช่ดาวพฤหัสเป็นดาวเสาร์ดาวดวงนี้ใหญ่กว่าดาวพฤหัสประกอบกับดาวพฤหัสดวงนี้เดินเข้าเรือนปัตตนิคำว่าพันธุตรงนี้แปลกันตรงๆว่ามั่นคงใช่ไหมครับดาวเสาร์เข้าเรือนพันธุดังนั้นราศีธนูจะมั่นคงมีที่ดินแปลงใหญ่มีบ้านมีอาคารหรือโรงงานหลังใหญ่อาคารโรงเรือนบ้านหรือที่ดินสำหรับครั้งนี้จะไม่ได้ใช้เพื่อการอยู่อาศัยแต่จะใช้ เพื่อทำมาหากินหรือประกอบธุรกิจการงาน ดาวดวงสุดท้ายแต่ว่าย้ายก่อนใครครับในรอบเดือนนี้ก็คือพระราหู ดาวดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคนราศีธนู และนับตั้งแต่ตุลา 2566 ดาวดวงนี้สถิตเรือนพันธุ พอถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 68 พระราหูก็ย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองคือเข้าเรือนสหัชชะ ส่งผลให้นับตั้งแต่เดือนนี้ ราศีธนูท่านจะพบปะเจอทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มากขึ้นถือขึ้นและเยอะขึ้นคบค้าสมาคมแบบประมาณว่ารู้จักกันไว้ก็ไม่เสียหลายคือเป็นเพื่อนกันเฉยๆว่างก็เจอกันคุยกันดื่มกินหรือคบกันเพื่อธุรกิจเป็นไปได้ทั้งหมดคือจะมีเพื่อนมีสังคมใหญ่ขึ้นโดยเหตุผลที่ว่าที่ผ่านๆมานั้นดาวตัวตนสถิตเรือนอริอย่างที่นำเรียนครับราศีธนูประสบปัญหาเจอเรื่องราวเงินทองไม่ค่อยดีมีปัญหาที่ต้องแก้ไขเวลาเจอหน้าใครบางคนบางทีเราก็มีศักดิ์ศรีนะไม่ใช่ศักดิ์น้ำมันตอนเราจนเนี่ยคุยกับใครเนี่ยน้อยคนเขาอยากจะฟังน้อยคนเขาอยากจะรู้จักเลยตัดสินใจเก็บตัวเงียบๆกระทั่งมาถึงเดือนนี้ทุกอย่างดีขึ้นชีวิตเริ่มสบายขึ้นซึ่งถ้าต้องการให้เงินทองทรัพย์สินเนี่ยงอกเงยงอกงามอยากให้ชีวิตดีขึ้นเราก็ต้องรู้จักคนเพิ่มขึ้นต้องมีสังคมเพื่อเสริมสร้างช่องทางทำมาหากินให้มั่นคงรุ่งเรืองยิ่งกว่าที่ควรจะเป็นครอบครัวความรักสำหรับเดือนนี้ผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาถ้าช่วงที่ผ่านมาระหองระแหงตามหึงตามหวงเคยรู้เคยจับได้ว่าแฟนเราเนี่ยมีกิ๊กย่างเข้าเดือนนี้ครับกิ๊กของแฟนท่านจะมีคู่ตัวจริงแต่งงานแต่งการหรือไม่ก็อันนี้ไม่ได้แช่งนะกิ๊กของแฟนท่านเนี่ยมีเหตุย้ายไปอยู่ที่ดาวดวงอื่นมาอยู่ดาวโลกแล้วทำให้แฟนเราตัดอกตัดใจและหันกลับมามองครอบครัวมาเป็นคนดีของครอบครัวโบราณบ้านผมบอกรักยาวให้บันรักสั้นให้ต่อคือถ้าราศีธนูยังรู้สึกคาใจรู้สึกเจ็บปวดก็ให้ต่อความยาวสาวความยืดขุดคุยเรื่องเก่าๆความผิดพลาดของแฟนเราทุกวันแล้วที่สุดความรักกับครอบครัวท่านก็จะสะบั้นพันขึกลงไปแต่ถ้าไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแฟนเราเขากลับตัวแล้วก็ลืมซะครับจับมือเดินหน้าแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นความสุขจะเกิดขึ้นส่วนคนโสดราศีธนูนับตั้งแต่วันนี้มีเกณฑ์จัดเลี้ยงใหญ่ในโรงแรมหรูในสถานที่ OR ตามความหมายของพระราหูเรือนสหัชชะถ้าก่อนหน้านี้นอนเตียงคนเดียวตอนนี้ไม่ใช่ครับอาจจะต้องย้ายบ้านเปลี่ยนที่นอนใหม่ตามความหมายของดาวเสาร์เรือนพันธุกับสุดท้ายครับดาวพฤหัสดาวตัวตนสถิตเรือนปัตตนินี่แหละตัวการใหญ่เลยทำให้ราศีธนูมีเกณฑ์จะมีคู่มีเกณฑ์จะแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา ดูฤกษ์กับผมได้นะครับ ผมเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็รักครอบครัว รักลูกรักเมียชีวิตนี้ไม่เคยเจ้าชู้ดูฤกษ์แต่งงานให้ใครครอบครัวนั้นความรักมั่นคงอยู่กันร่ำรวย เชื่อหรือไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อผมมีเสื้อให้ดูแถมปลาทูอีกตัวหนึ่งสุขภาพอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับความร้อนโดยเฉพาะราศีธนูที่ทำครัวทำอาหารรับประทานเองหรือเดินเข้าครัวระหว่างที่คนอื่นเนี่ยเขาทำกับข้าวทำอาหารกับราศีธนูที่ต้องเกี่ยวข้องกับเตาไฟเกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับความร้อนท่านมีโอกาสพลาดมือโดนเตาไฟ หรือผ้าที่ใช้หยิบจับเนี่ยน้ำร้อนเดือดๆกระทะร้อนๆไม่รู้ว่าผ้าเนี่ยไปโดนอะไรขาดหยิบขึ้นมาเนื้อโดนโลหะร้อนทนไม่ได้ครับอาจจะต้องปล่อยหม้อปล่อยกระทะลงพื้นอันนี้อันตรายช่วงที่ท่านต้องระวังก็ตั้งแต่วันที่19เป็นต้นไปครับท่านตามอิทธิพลของดาวอาทิตย์เรือนอริร่วมกับมฤตยูพระเกตและดาวอังคารในเรือนมรณะโชคลาภ2พฤษภาคมวันที่1เนี่ยเป็นวันแรงงานเขาเลื่อนนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลชาวบ้านเรียกหวยหมายเลขนำโชคอยู่ที่เพื่อนร่วมงานคนตัวเล็กๆใจร้อนวู่วามถ้ามีนะครับก็ถามดูสิครับว่าเขาอายุเท่าไหร่หรือเกิดวันที่เท่าไหร่แต่ถ้ากลัวเขาจะใจร้อนใส่ก็ให้ดูว่ารถที่คนคนนี้ใช้ในหมายเลขทะเบียนอะไรรู้อย่างใดอย่างหนึ่งก็นำหมายเลขนั้นแหละไปเสี่ยงโชคสำหรับรอบนี้ถัดมากลางเดือน16 พฤษภาหมายเลขนำโชคยังเกี่ยวข้องกับการงานครับอุปกรณ์สำนักงานที่ท่านใช้เป็นประจำปรินเตอร์เครื่องจักรเครื่องกลเครื่องมือเครื่องใช้อะไรก็ตามจะเป็นของส่วนตัวหรือของบริษัทถ้าเป็นของที่ท่านใช้เป็นประจำรีบดูเลยครับว่ามีหมายเลขอะไรเลขเด่นๆบ้างเอาที่เด่นๆนะครับอยู่หลังฝาเครื่องหรืออยู่ในตัวเครื่องอยู่อะไรที่ลึกๆลับๆอันนั้นไม่ใช่ถ้าเห็นถ้าเจอก็นำหมายเลขนั่นแหละไปใช้เสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้แนวทางวางแผนชีวิตและทำบุญเสริมชะตาดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสบดีถ้ากุมตำแหน่งเกิดจะส่งผลดีทำให้ดวงดี 100% แต่เดือนนี้นับตั้งแต่เดือนนี้นะดาวนี้เล็งตำแหน่งเกิดดวงเลยจะดี75%หรือง่ายๆคือเกินครึ่งโดยทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ดาวทั้งหมดเคลื่อนที่เข้าประจำตามตำแหน่งที่ผมเรียนนับตั้งแต่วันนี้ชีวิตของท่านก็จะหลุดพ้นจากความลำบากประเด็นสำคัญต้องเตรียมรับกับเพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆรวมทั้งเพื่อนเก่าที่ไม่ได้ติดต่อไม่ได้เจอกันนานเนี่ยก็ย้อนกลับมาหาส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนที่ดีสังคมที่ดีครับดังนั้นเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมบ้านช่องสถานที่ต้องเตรียมให้พร้อมเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองต่อไปสร้างบุญสร้างกุศลคนรู้จักคนคุ้นเคยคนเคยคุ้นหรือญาติพี่น้องคนเหล่านั้นอุปสมบทบวชพระบวชเณรจะเป็นเจ้าภาพหลักหรือร่วมเป็นเจ้าภาพก็ได้ครับอันนี้ตามอิทธิพลของดาวพฤหัสเล็งตำแหน่งเกิดกับอีกอันหนึ่งเติมน้ำมันตะเกียงทำทานช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากผู้ขาดโอกาสช่วยเหลือผู้ไร้หนทางไปผู้อับจนหนทางกระทั่งทำบุญสร้างกุศลไม้เท้าสำหรับผู้พิการหรือผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยากไร้สร้างบุญกุศลลักษณะเช่นนี้คือพระราหูสถิตเรือนสหัชชะจะทำให้ท่านมองเห็นหนทางและโอกาสใหม่ๆอย่างชัดเจนกับช่วยให้ได้เจอสังคมที่ดีและคนที่ดียิ่งยิ่งขึ้นครับท่านผู้ชมครับ สมมติว่าคนเรามีชีวิตอยู่ได้แค่1วันหรือ24ชั่วโมงผมจะแบ่งช่วงเวลาของชีวิตคนออกเป็น4ส่วน2ส่วนแรกหรือ12ชั่วโมงชีวิตจะอยู่ในช่วงดวงตกทำอะไรก็แย่ขายอะไรก็เจ๊งส่วนถัดมา6ชั่วโมงคือดวงชะตากลางๆเรื่อยๆไม่ได้ตกแล้วก็ไม่ได้รุ่งพออยู่ได้ส่วนสุดท้ายสำคัญมาก6ชั่วโมง เป็นช่วงจังหวะดวงดีดวงรุ่ง ขยายความครับมนุษย์แต่ละคนบนโลกใบนี้จะมีช่วงจังหวะชีวิตที่ดีทำอะไรก็รุ่งทำอะไรก็ได้เงินเพียงแค่1ใน4ของช่วงชีวิตเท่านั้นแล้วคนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่รู้จักวางแผนนำเอาเงินทองทรัพย์สินจัดการทรัพยากรที่ได้ในช่วงจังหวะดวงรุ่งมาใช้ในตอนดวงตกกับช่วงที่ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางประเด็นสำคัญประเด็นเดียวคือจะรู้ได้อย่างไรว่าดวงจะดีตอนไหนแล้วจะดีไปได้สักกี่มากน้อยคำตอบอยู่ที่บริการนี้ครับบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำอย่างเดียวแต่แม่นยำแล้วท่านยังนำไปใช้วางแผนชีวิตเพื่อความสำเร็จความร่ำรวยอย่างยั่งยืนลูกค้าผู้ใช้บริการนี้จะได้รับคำตอบข้อที่1ท่านจะได้รับรู้ว่าความสามารถแท้จริงของตัวท่านเองนั้นความสามารถตามพื้นชะตาคืออะไรดวงดาวในชะตาเกิดบอกได้ครับว่าท่านนั้นเก่งอะไรทำอะไรแล้วดีที่สุดรู้แล้วก็ให้ท่านมุ่งทำตรงนั้นอย่างเดียวไม่ต้องไปลองถูกลองผิด 2. อาชีพการงานที่ทำแล้วรวยทำและมีความสุขคืออาชีพอะไรคนเรานั้นทำงานอะไรถ้าท่านอยากทำทำได้ทั้งหมดแหละครับแต่งานที่ทำให้ท่านรวยทำให้ท่านมีความสุขต้องเป็นงานอาชีพที่สอดคล้องกับดวงชะตา 3. คนเราต่างก็มีข้อเสียแล้วอะไรคือข้อเสียอันสำคัญที่ทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆหลายครั้งหลายหนรู้ตรงนี้ก็เพื่อนำไปใช้วางแผนเสริมสร้างศักยภาพของตัวเอง 4. โหราศาสตร์ตามแนวทางผมนั้นยังเชื่ออีกว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีกรรมติดตัวมาสิ่งที่ไม่ควรเกิดความผิดหวังการผิดพลาดและการสูญเสียนั่นเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่คอยดักรออยู่ตลอดเส้นทางชีวิตวิธีทำบุญเสริมชะตาเพื่อปรับแก้กรรมก็จะอยู่ในบริการนี้ด้วยครับและ 5. สำคัญที่สุดนับจากวันนี้ชะตาท่านจะรุ่งเรืองสูงสุดตอนไหนโอกาสดีๆจะผ่านเข้ามาเมื่อไหร่รุ่งเรืองไปได้นานแค่ไหนรู้ตรงนี้เพื่อเตรียมตัวไว้ให้พร้อมเตรียมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสำหรับชีวิตท่านทั้งหมดนี้เกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานมากกว่า 20 ปีของผมอาจารย์สมเจตแสงคำ ณ เวียงกำพู 3 ทางเลือกบริการครับส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์ใช้บริการพูดคุยสดกับผมทางโทรศัพท์หรือเข้าพบเจอกันตัวเป็นๆปรึกษากันแบบชัดๆกับผมเป็นการส่วนตัวที่สำนักงานครับสนใจใช้บริการ @LINE Official @อาจารย์สมเจตสแกน QR Code ที่ปรากฏตามนี้ก็ได้ครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0817008644 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งที่ดีและคนที่ดีตลอดไป สวัสดีครับท่าน